หลังจากที่กิ่งโพสต์ถามไปว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอินเดียบ้างนะคะ บอกเลยว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากค่ะ ทั้งคำถามที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่นี่ต้องไปสู่ขอผู้ชายจริงไหม ระบบการรักษาพยาบาลบนเขาเป็นยังไง พิธีกรรมหลังความตายที่นี่เนี่ยต่างจากบ้านเราแค่ไหน หรือแม้แต่เรื่องการคลุมถุงชนนะคะ ซึ่งเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ และกิ่งเองก็มีเรื่องที่อยากเล่าอยู่พอดีนะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าการคลุมถุงชนเนี่ยยังมีอยู่ไหมนะคะ ในยุคที่มีแอปหาคู่ต่างๆ มากมายคำตอบก็คือมีค่ะและมีเยอะมากด้วย โดยเฉพาะในครอบครัวอินเดียที่ยังยึดถือวัฒนธรรมและธรรมเนียมดั้งเดิม หลายบ้านเชื่อว่าพ่อแม่เลือกให้ย่อมดีกว่าเลือกเอง เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจะดูเรื่องพื้นฐานให้ครบหมด เช่น ศาสนาวรรณะฐานะการศึกษาสุขภาพ แล้วก็นิสัยเบื้องต้นค่ะ แต่การคลุมถุงชนในยุคนี้นะคะ ไม่ใช่แบบในหนังนะคะ ที่ว่าจับแต่งแล้วก็จบค่ะ ตอนนี้มันเป็นกระบวนการที่มีทั้งความสมัครใจ แล้วก็มีพวกเทคโนโลยีเข้ามาร่วมด้วยค่ะ พ่อแม่เขาก็อาจจะใช้เว็บไซต์หาคู่เฉพาะของชาวอินเดียนะคะ แล้วก็ลูกๆเนี่ยก็สามารถขอข้อมูลรูปถ่ายต่างๆ ของฝ่ายตรงข้ามได้ค่ะ จากนั้นก็มีการคัดเลือกโปรไฟล์ส่งรูปให้กันนะคะ ถ้าถูกใจก็นัดเจอพูดคุยค่ะ ถ้าคลิกกันเนี่ยค่อยไปต่อเรื่องหมั้นหมายแล้วก็เรื่องแต่งงานต่อไป บางบ้านเนี่ยค่ะ ถึงขั้นจ้างนักสืบส่วนตัวนะคะ ให้ไปเช็คครอบครัวฝ่ายตรงข้ามเลยนะคะ ว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นคนยังไง มีหนี้ไหมนะคะ นิสัยดีหรือเปล่า ขอยกตัวอย่างคนใกล้ตัวที่สุดก่อนนะคะ ก็คือลุงกับป้าสามีนั่นเองค่ะ เป็นคู่ที่แต่งงานกันแบบคลุมถุงชนค่ะ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยค่ะ พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นคนติดต่อกัน แล้วก็เจอกันไม่กี่ครั้งก็แต่งงานกันเลยค่ะ แต่เชื่อไหมคะอยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ มีลูกด้วยกันสองคนนะคะแล้วก็ยังรักกันดีมากๆ อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทของสามีกิ่งเองค่ะ เขาก็เป็นคนเงียบๆนะคะ ขี้อายทำแต่งานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าสังคมเลยค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยที่บ้านเขาก็เริ่มมองว่าอายุเลย สามสิบ แล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยค่ะ พ่อแม่เขาก็เลยถามว่าจะให้ช่วยหาให้ไหม เขาก็บอกว่าก็ได้นะคะ ให้ช่วยหาให้เลยก็ได้ หลังจากนั้นกระบวนการก็เริ่มขึ้นค่ะ พ่อแม่ก็จะรวบรวมรูปของฝ่ายหญิงที่เหมาะสมมาให้นะคะ แล้วก็มีการเลือกมีการพูดคุยนัดพบกัน ก็มีคนนึงค่ะที่เขาสนใจนะคะ พ่อแม่เขาก็ติดต่อให้ไปนัดเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียวเองค่ะ ผ่านไปเดือนนึงนะคะ ก็มีงานมั่นเกิดขึ้น หลังจากนั้นอีกสามเดือนนะคะ ก็แต่งงานกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีลูกด้วยกันนะคะ ดูแล้วก็มีความสุขดีมากเลยค่ะ แล้วถ้าแต่งแล้วไม่ work เนี่ยหย่าได้ไหมนะคะ เรื่องนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ การหย่าในอินเดียนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องใช้เวลาในการดำเนินเรื่องนานมากนะคะศาลก็จะพยายามให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจกันก่อน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอมนะคะ ก็อาจต้องต่อสู้กันเป็นปีๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาพลักษณ์ของครอบครัวยังเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่างในกรณีที่พ่อแม่หาคู่มาให้นะคะ ถ้าหย่าเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าเป็นการทำให้พ่อแม่เสียหน้าค่ะ แล้วทุกคนเคยได้ยินเรื่องคลุมถุงชนกันมาแบบไหนบ้างคะ หรือว่าใครมีประสบการณ์หรือว่าเรื่องเล่าที่อยากแชร์ก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ